เช้านี้ที่หาดแหลมเจริญ ชายหาดแหลมเจริญตรงข้ามกับร้านเฌอเฌอส้มตำ เราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็จะมีเก้าอี้หวาย เป็นรูปหัวใจแล้วก็ เป็นวิวให้เราถ่ายรูปได้ค่ะ มันก็เหมือนกับเป็นฟางเป็นอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ชายทะเลก็จะมีไม้พายเรือมนุษย์กบคล้ายๆอย่างนั้น และเนี่ยค่ะ เป็นรูปครึ่งพระจันทร์เป็นเก้าอี้หวายนะคะ ขึ้นไปนั่งก็ได้ค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศชายทะเลยามเช้าช่วงนี้ประมาณ8 โมงเช้านะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นไปนั่งอยู่บนพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เนี่ยค่ะ แดดกำลังออกพระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะ อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยบรรยากาศรอบๆก็จะมีแค่จุดนี้ค่ะ แล้วก็มีซุ้มแบบดอกเห็ด เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ขึ้นไปนั่งได้นะคะ ยืนได้ อันนี้กลมๆเป็นรูปพระจันทร์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ ด้านนู้นย้อนแสงแต่ลงทะเลได้ ด้านนี้ถ่ายขึ้นมาบนถนนนะคะ เนี่ยค่ะ ใหญ่มาก สามารถยืนก็ได้นะคะ เป็นเก้าอี้หวายแข็งแรงเลยค่ะ แล้วก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ ที่เราไปเนี่ยทั้งหมดมา 3-4 ชุดแล้วค่ะ ตอนเราไปก็มีอยู่ชุดหนึ่ง เราก็ลงมารอๆ ก็มีให้ถ่ายรูปจุดไม่กี่จุด มาถ่ายกันแป๊บหนึ่งแล้วก็กลับ เราเองก็เหมือนกันนะคะ ถ่ายเสร็จเดี๋ยวเราก็กลับเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ของเก่าๆเวลาถ่ายแล้วก็ดูดีสวย เราจะไปถ่ายกับหัวใจแล้วค่ะ นู่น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 เห็นไหมคะนี่ หัวใจ หัวใจนี่เห็นไหมคะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ แล้วตรงข้ามกับร้านเชอเชอนะคะ แล้วเราก็เจอเนี่ยค่ะ หมาน่ารัก หน้าเหมือนหมีภูเลยอะถ่ายรูปกับหมาหน่อย หมาไม่ยอมถ่ายรูปกับเราด้วยค่ะ เนี่ยไม่ยอมมองเลยดูหน้าสิ แถมยังมีเป้ด้วยนะคะ หมาตัวนี้ค่ะ แบกเป้ด้วยค่ะ เอามองกล้องหน่อยแล้วมามอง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  เห็นไหมคะ น่ารักไหมคะ น่ารัก เนี่ยค่ะ จบด้วยหมาหมาค่ะ